สวัสดีค่ะทุกคน Pook to Go มาแล้วจ้า วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ฟาร์มลุงกรค่ะ ที่จังหวัดนครพนม วันนี้นะคะเป็นเช้าตรู่เลยค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปตัดหญ้าค่ะ ที่สวนหญ้าที่เราปลูกไว้นะคะ ไว้ให้เป็นอาหารวัวกัน พอมาถึงแล้วนะคะ เราก็ต้องรีบตัดเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเช้าๆนี่นะคะ แสงแดดเนี่ยจะเร็วมากเลยค่ะ
Here we go, cutting the grass on our way back home to the farm.
Okay, we go start this.
Yeah, but I cannot do it very quickly, so you better can <laughs> put it off.
วันนี้นะคะ คุณเขาก็มาช่วยตัดหญ้านะคะ เนื่องจากว่ารถที่บ้านนะคะ ที่เป็นรถกระบะที่ฟาร์มมังกรนะคะ ต้องยังซ่อมไม่เสร็จเลย ยังอยู่ที่อู่ซ่อมรถอยู่ คุณเฮนรี่ก็ต้องมาช่วยนะคะ ขับซาเล้งค่ะ ขนหญ้าไปไว้ให้วัวกินตอนเย็นนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะเนี่ยที่คุณเขาจะต้องขับซาเล้งค่ะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะเนี่ยว่าคุณเขาจะขับได้ไหมเอ่ย <laughs> เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นครั้งเดียวด้วยนะคะเนี่ย <laughs> สังเกตหน้าคนนั่งข้างๆนะคะ คุณเขาจะสนุกกับการปั่นกับการขับนะคะ แต่คนนั่งข้างๆค่ะ เริ่มแล้วค่ะ <laughs> เริ่มสีหน้าว่าเริ่มกลัวๆแล้วนะคะเนี่ย แต่ยังไงนะคะ เราก็มาถึงฟาร์มอย่างปลอดภัยค่ะ บรรยากาศนะคะที่บ้านต่างจังหวัด เป็นชีวิตที่สงบเงียบ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นค่ะ ในช่วงที่หน้าฝนแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและรับชม Pook to Go ยังไงนะคะ วันนี้ไปก่อนลา ฝากทุกคนติดตามช่อง YouTube Pook to Go ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ